สวัสดียามเช้าจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ นะครับเมื่อเช้าดูใน TikTok นะนะครับมีคนตัดคลิปอาจารย์วันนอร์หัวหน้าพรรคประชาชาติ ท่านพูดดีมากครับท่านบอกว่า <coughs> สวเนี่ยให้โอกาสคณะ ยึดอำนาจหรือคณะรัฐประหารเนี่ย นะปกครองประเทศมา แปดเก้า ปีให้อำนาจพวกคณะยึดอำนาจ นะปล้นอำนาจจากประชาชน แปดเก้า ปียังให้โอกาสได้ ทำไมจะให้โอกาส นายกพิธานะหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ได้ นะครับ นะโดยท่านอาจารย์วันนอร์นะครับ บอกว่า นะครับควรจะให้โอกาสพิธาเป็นนายกนะเพราะพิธา เป็นนายกที่มาจากประชาชนช่วยกันกระจายอำนาจไม่ใช่ช่วยกันยึดอำนาจนะครับฟังแล้วมันคมดีนะครับ นะครับก็ขออนุญาตนำ ความคิดของอาจารย์วันนอร์หัวหน้าพรรคประชาชาติมาเผยแพร่ในวันนี้นะครับก็ฝากสวนะครับ นะตอนนี้เขาลง เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเขารับรองการเลือกตั้ง นะก็ฝากสวนะครับช่วยยกมือให้พิธาเป็นนายกด้วยนะครับส่วนพรรคเพื่อเพื่อไทยที่มีข่าวว่า จะไปดีลลับ และกับลุงป้อมนะเอาสมาชิกของพลังประชารัฐมาอยู่เพื่อไทยแล้วจัดตั้งรัฐบาลเองนั้น นะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริง และถ้าเป็นความจริงนั้นผมว่าพรรคเพื่อไทยแย่เลยนะฮะ นะรับรองว่าการเลือกตั้งในสี่ปีข้างหน้า อาจจะสูญพันธุ์ได้ถ้ามีลักษณะการกระทำแบบนั้นแต่ผมเชื่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า พรรคเพื่อไทยคงจะไม่หักหลังพรรคก้าวไกลอย่างแน่นอนนะครับคงทำตามที่หาเสียงไว้ พรรคไหน ได้คะแนนเสียงมากสุด ต้องให้โอกาสพรรคนั้นเป็น เป็นพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากสวทุกคนนะครับคุณเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเมื่อพี่น้องประชาชนเลือกพิธามาด้วยคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นก็ยกมือให้พิธาเป็นนายกด้วย ให้โอกาส คณะยึดอำนาจได้ก็ให้โอกาสพิธาซึ่งมาจากประชาชน ด้วยนะครับ นะ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ